ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงค์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด afk000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Topup นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า 2 ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า 1 ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน MMO นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Topup นะครับในราคา 100 ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา 3,700 ใช่ไหมเหลือราคา 2,900 ถูกไปกว่า 800 บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ UID แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง UID เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ID ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ 3 อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ID เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Topup นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยนะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่านักสาปแช่งนะครับหรือว่าเกมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เราอยู่กับ ID สุลต่านคุณเดียโบกันอีกเช่นเคยนะครับเนาะในคลิปก่อนหน้านั้น เรารีวิว ID คุณเดียโบไปใช่ไหมเมื่อวานเนี้ยนะครับ VIP 10 เติมไปประมาณ 30,000 บาทใช่ไหมครับและต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับ VIP 11 แล้วนะครับเติมเงินไปประมาณน่าจะ 50,000 บาทนะครับถามว่าหลายๆคนเฮ้ยผมรู้ได้ยังไงว่าเขาเติมไปเท่าไหร่นะครับก็คือคุณเดียโบ stream ใน Discord นะครับแล้วก็ผมก็นั่งดูนั่นแหละว่าคุณเดียโบทำตัว ทำของอะไรบ้างนะครับเขาซื้อแพ็กเกจไหนบ้างนะครับเนาะหลักๆปัจจุบันเนี่ยเอาง่ายๆเมื่อวาน VIP 10 ใช่ไหมวันนี้ VIP 11 เกือบจะ 12 อ่ะนะครับปัจจุบันเนี่ยอีกนิดเดียว 12 แล้วเพราะฉะนั้นเผลอๆเติม 50,000 กว่าบาทด้วยซ้ำนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่ได้นับทุกแพ็คเมื่อวานพลังประมาณ 700,000 วันนี้พลัง1,300,000 เพิ่มขึ้นมา 600,000 อ่ะคิดดูนะครับบอกเลยว่าตึงๆแล้วก็อันดับปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นอันดับค่าพลังเนี่ยนะครับก็อันดับคุณเดียโบนี่คือประมาณ 1,300,000 อ่ะอันดับ 2 540,000 อันดับ 3 501,000นะครับเมื่อวานเขาก็ประมาณ 500,000 แล้วแต่ว่าวันนี้ก็ยัง 500,000 อยู่แต่คุณเดียโบคือแม่งไปไกลเกินน่ะเอาง่ายๆคือโอ้โห ทะลุโลกนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้คือโคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพลังเนี่ยจะไปประมาณไหนแล้วนั่นเองนะครับเนาะก็อันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวละครก่อนนะครับ โทจิครับ ฟูชิงุโระนะครับ11 ดาวเลเวล280นะครับ ซุคุนะนะครับ255 10 ดาวนะครับแล้วก็ตัวของนางฟ้า 10 ดาวเลเวล232 แล้วก็ตัวละครที่อีกตัวหนึ่งที่ผมอวยให้คุณเดโบทำเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ติด tier Triple S เลยนะในเซิร์ฟเวอร์จีนก็คือยูตะนั่นเองนะครับตอนนี้2ดาวแดงใช่ไหมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เอาเข้ามาทีมพอให้มันครบนะครับเป็นตัวของ โมฮิโตะนะครับตัวนี้คือต้องบอกก่อนว่าไอ้ตัวเนี้ย ถ้าจำไม่ผิด tier ของจีนมันอยู่แค่ tier rank B แค่นั้นเองนะครับมันจะมีตัวละครที่เรียกได้ว่า tier A แล้วก็ tier S เนี่ย จะมีตัวนี้ที่เป็น SS บวกเนี่ยน่าจะติดประมาณ tier A ที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเก่งที่สุดใน tier SSR บวกทุกตัวแล้วแหละนะครับแล้วก็จะมีตัวของอิลุงเนี่ยเข้ามานอกนั้นก็จะเป็นพวก rank UR ตัวใหม่ๆที่กำลังเข้ามานะครับซึ่งปัจจุบัน UR ตัวใหม่จะมีเข้ามา3ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวของโกโจซาโตรุร่างชิบูย่านะครับแล้วก็เกโทใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวของเคนจาคุนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าเคนจาคุ rank A เคนจาคุ rank S มั้งถ้าจำไม่ผิดไม่ rank S ก็ rank A นี่แหละน่าจะ rank S นะครับ ตัวของเกโทเนี่ย rank A แล้วก็ตัวของโกโจชิบูย่าเนี่ย rank Triple S เลยเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะเก่งๆที่สุดในเกมแล้วก็จะมีโกโจตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีธาตุแสงเป็นตัวนี้ สี่ตัวที่น่าจะเก่งที่สุดแต่ว่าโกโจมันหายากเดี๋ยวรีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหตัวละครนี่คือไปไกลอันนี้คือติดบั๊กนะโอเคกลับมาแล้วนะครับก็หลักๆเนี่ยจัดเล่นจริงๆเนี่ยก็ประมาณ3ตัวนี้ ก็คือนางฟ้าสุคุนะแล้วก็โทจินะครับเดี๋ยวมาดูตัวของโทจิหน่อย พลังตัวเดียวเนี่ย 119,958 ครับบอกเลยว่าโคตรโหดโคตรตึง แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าทุกครั้งที่อัพดาวได้เนี่ยนะครับมันจะมีตัวของหลอมจิตมาให้ด้วยไปที่อุปกรณ์เนาะหลอมจิตเนี่ยมันต้องใช้ตัวละครแบบ อาชีพสายนั้นๆ อย่างเช่นธาตุมืด rank SSR บวกอะไรอย่างเงี้ย4ตัวในการแบบกดอัพกดอัพใช่ไหมปัจจุบันเนี่ยถ้าจะเลื่อนขั้นต่อไปก็ต้องใช้หินพวกนี้ skill ก็จะเลื่อนระดับจากระดับ 3 เป็นระดับ 4 เอฟเฟกมันก็จะแรงขึ้นไปอีกประมาณนั้นนะตอนคุณเดียโบอัพเนี่ยแค่ 4 อันเนี่ยพลังเพิ่มขึ้นมา 70,000 เลยโอ้โหโคตรเยอะนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยใส่ของเป็น 5 ดาวแดงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวไอเทมตัวเนี้ยเป็นระดับสีทองเหมือนเดิมเลยแต่เมื่อวานคุณเดียโบเนี่ยเกือบทำขึ้นระดับสีแดงแล้วก็ขึ้นระดับสีลุ้งแต่ผมยั้งไว้ก่อนเพราะว่าโอกาสติดมันแค่ 20% ผมว่าเอามาใช้กับตัวละครหลายๆตัวดีกว่านะครับเพราะว่ามันสามารถแบบผสมได้อะเอาง่ายๆเห็นไหมมันสามารถผสมเห็นไหมเราสามารถผสมตัวนี้นี่ 1 2 3 4 5เนี่ย ปุ๊บเนี่ยโอกาสติด100 เปอร์ใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติเราใส่แบบไม่ครบอ่ะ ถ้าสมมติเราใส่ไม่ครบอ่ะมันก็จะแบบโอกาสลดลงน้อยขึ้นไปอย่าง 20% เห็นไหม แล้วคุณเดียโบมีสีทองอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันยังไม่ค่อยน่าทำเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีระบบอีกระบบหนึ่งที่สามารถเลื่อนขั้นจากระดับสีแดงขึ้นเป็นสีลุ้งได้ เดี๋ยวพาไปดูนะครับตอนนี้ก็ใส่เป็นตัวของ rune เนี่ยลด damage กายภาพ 5% แล้วก็โจมตีกายภาพมีโอกาส 40% ที่จะปล่อย combo โจมตีอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเป็นเอฟเฟกต์ควบคุมเนี่ยมีโอกาสติด 50% ตัวของโทจิเนี่ยมันจะมี skill ที่แบบออกไปโจมตี 2 ตัวละครใช่ไหมครับแล้วถ้าติด combo ตัวเนี้ยมันจะสับ 2 ตัวละครอีกรอบหนึ่ง แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวของเมื่อตายมีโอกาส 8% ที่จะคืนชีพรักษาเลือดตัวเอง 30% ตัวเนี้ยถ้าเป็นระดับสูงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 12% 18% ซึ่งมันจะป่วนค่อนข้างเยอะนะเผื่อใครคิดว่าเฮ้ยมันไม่ป่วนฮะอยู่ๆแม่งคืนชีพมาหน้าสั่นเลยนะครับตัวมันเองก็เก่งอยู่แล้วไงมีตีดูดเลือดไม่สนใจควบคุม โจมตีหลายตัวใช่ไหมแล้วก็แบบสร้าง damage เพิ่มเติมจากการโจมตี combo ด้วยแล้วก็อันนี้คือไล่ล่าขั้นสูงนะครับเมื่อใช้โจมตีกายภาพค่าเป้าหมายมีโอกาส 100% ที่จะออกไปโจมตี P damage ต่อเป้าหมาย 100% นะแต่ว่าตัวเนี้ยจะโจมตีศัตรูที่เลือดต่ำที่สุดนะครับแต่ว่ามันเป็นการโจมตีเป้าเดียวถึงตัวโทจิจะโจมตี2เป้าหมายก็จริงแต่ถ้าฆ่าได้แล้ว skill นี้ทำงานคือจะออกไปโจมตีเป้าหมายตัวเดียวเท่านั้นนะเพราะฉะนั้น skill เนี่ยจะมีการออกไปโจมตีถ้าฆ่าตายโจมตีต่อใช่ไหมมีโอกาส combo อีกรอบนึงโจมตี2ตัวมันจะเป็นการแบบ combo ตีตึ๊บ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 ถ้าไม่ตายก็มีโอกาสที่จะโจมตีต่อถ้าตีตายก็โจมตีต่อเลย 100% ประมาณนี้นะครับแล้วก็อัพดาวเนี่ยปัจจุบัน11ดาวนะแล้วก็ตัวเนี้ยถ้าจะอัพ12ดาวได้เนี่ยเราต้องทำตัวละครที่มีแบบ ตัวขั้นนะครับเนี่ย10ดาวเนี่ยประมาณ5ตัว ตอนแรกถ้าจะอัพมา 11 ดาวเนี่ยต้องทำ10 ดาว 3 ตัวใช่ไหมคราวนี้ต้องทำ5ตัวเลย แล้วก็สายเวทเนี่ยถ้าเป็น 11 ดาวมันจะปลดล็อกอีกช่องหนึ่งซึ่งสายเวทปัจจุบันเนี่ยบอกเลยว่าโคตรโหดครับคือเมื่อโจมตีติด critical มีโอกาส 40% ที่จะออกไปโจมตีกายภาพอีก 1 รอบเพราะฉะนั้นตัวละครคุณเดียโบนี่คือโจมตีธรรมดามีโอกาสออกไปโจมตีอีกรอบนึงฆ่าตายนะโจมตีอีกรอบนึงแน่นอนติด critical มีโอกาสออกไปโจมตีอีกรอบนึงซึ่งไอตัวติด cri เนี่ยจะโจมตี2ตัวเพราะฉะนั้นบอกเลยว่า combo กันมันๆนะครับ แล้วก็ skill นี้ก็คือ โจมตีกายภาพมีโอกาส 30% ที่จะออกไปโจมตี combo เหมือนกันนะก็เหลือปลดล็อก 13 ดาวจะได้สายเวทอีกรอบหนึ่งแล้วก็มี costume ประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าโหยคือตึงจัดๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูสุคุนะนะครับ สุคุนะของแดง2ดาว1ดาวนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นสีม่วงโจมตีกายภาพ มีโอกาส 30% ออกไปโจมตีอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเมื่อโจมตีกายภาพติด critical เนี่ยมีโอกาส 60% ออกไปโจมตีอีกรอบนึงอีกสังเกตว่าเล่นเป็นสีม่วงเนาะแต่ว่าใช้เอฟเฟกต์แค่อันเดียวก็พอไม่จำเป็นต้องไปเล่นสีทองที่มันมี2เอฟเฟกต์ไงแค่เราหาเอฟเฟกต์ดีๆได้สักอันหนึ่งก็คุ้มแล้วนะครับแล้วก็อัพดาวเนี่ยตอนนี้10ดาวใช่ไหมต้องหาสุคุนะดาวแดงอีก1ตัวแล้วก็ตัวอะไรก็ได้4ดาวแดงเพื่อเลื่อนขั้นนะครับทะลุเลเวลจาก255กลายเป็น280สายเวทตอนนี้ใส่ได้1อันนะครับก็จะมีตัวของ เมื่อโจมตีนะครับค่าเป้าหมายได้มีโอกาส 60% ที่จะออกไปโจมตีอีกรอบหนึ่ง costume ก็ใส่เป็นตัวของสุคุนะร่างอยู่ในยูจินะครับ แล้วก็นางฟ้านะครับนางฟ้าตอนนี้ก็คือใส่เป็นตัวนี้เน้นเร่ง speed นะครับก็คือเมื่อตัวเองตายเนี่ย
いい感じ。
มีโอกาส 40% ที่จะ buff damage 20% ให้ฝ่ายพันธมิตรทั้งหมดนาน3รอบเนาะแล้วก็เมื่อโจมตีค่าเป้าหมายมีโอกาส 80% ที่จะออกไปโจมตีอีกรอบหนึ่งซึ่งหลักๆเอามาแค่เอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นบวก speed ตนเอง 9% แล้วก็บวกอีก 20 ปัจจุบันเนี่ยโทจิแม่งยังเร็วกว่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยอาจจะต้องทำแบบ speed ให้เร็วกว่าโทจิเพราะว่าถ้ามัน buff ได้อะมันจะบวกอัตราคีบวก damage ไงซึ่งโทจิแม่งเปิดก่อนตลอดเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อีกนิดนึงก็ 11 ดาวแล้วนะครับแล้วก็สายเวทเนี่ยเล่นเป็นความเร็วสังเกตคือบวก speed 3บวก ความเร็วอีก 10 หน่วยนะครับแล้วก็ใส่ skin นะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่ามันจะมีมอบของขวัญให้ตัวละครด้วยนะ
いい感じ。
การมอบของขวัญเนี่ยมันจะบวก status ให้ตัวละครด้วยซึ่งปัจจุบันตอนนี้ของขวัญเดี๋ยวผมดูก่อน อันนี้เดี๋ยวดูยูตะก่อนยูตะก็ประมาณนี้นะครับ ของแดงใช่ไหมแล้วก็สายเวทคือไม่ได้มีนะครับนี่ลด damage เวทนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ให้นะครับคือยังไม่ได้ปั้นให้สุดนั่นแหละแล้วก็ skin ของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนจากตัวของ แฟนของเขานะครับนะให้กลายเป็นตัวจริงๆเลยปกติคือจะเป็นตัวของ stand ไงเนี่ยปีศาจใช่ไหม วิญญาณคำสาประดับพิเศษใช่ไหมนี่รอบนี้ก็คือจะกลายเป็นตัวผู้หญิงเลยซึ่งค่อนข้างคุ้มค่าในการทำเหมือนกันแล้วก็มาฮิโตะก็คือ เรียกได้ว่ากิ๊กกี้เลยครับไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นปัจจุบันคือเล่นแค่3ตัวพลังแม่ง1,300,000อ่ะ ประมาณนี้แล้วก็ ของขวัญเนี่ยอัดให้ตัวของโทจิค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ามันดูตรงไหนว่าของขวัญ ของขวัญเป้ใช่ไหม อันนี้ต้องรอเลเวล65ครับถึงจะปลดล็อกอันนี้เลเวล65เหมือนกันเห็นไหมมันจะมีของขวัญแล้วก็ปัจจุบันคุณยาโบคือเติมจนได้ตัวเนี้ยสังเกตครับไอตัวเนี้ยคือต้องเติมเงินแบบเกินแสนเพชรอ่ะ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็คือเคนจาคุใช่ไหมนี่แต่ว่ายังไม่มีตัวของ โกโจล่างชิบูย่าให้เลือกนะมีแค่ตัวนี้ มีแค่ตัวของเคนจาคุแล้วก็เกโทนะครับแต่ตัวละครที่ตึงๆก็จะมีตัวนี้แหละนี่ เห็นไหมเหลือไว้เลือกอยู่ครับนี่พวกนี้ เหลือไว้ทำตัวเยอะอยู่เหมือนกันซึ่งถ้าไปดูแบบในตัวของพวกโปรโมชั่นอย่างเงี้ยไอตัวตู้กาชานักฆ่าพ่อมดตัวนี้ครับมันจะเข้ามาในวันที่3ของเซิร์ฟเวอร์คล้ายๆกับเกมดาบพิฆาตอสูรเลยแล้วการการันตีตัวละครเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ40ครั้งแล้วคุณเดียโบบอกว่าโอ้โห40ครั้งมันไม่ได้เยอะเลยนะครับผมว่าลองเติมดูไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณเดียโบก็เติมไปซึ่งแพ็กเกจมันจะอยู่ข้างล่างนะครับนี่ตรงเนี้ยพวกแพ็กเกจใช่ไหม อันนี้เป็น quest แพ็กเกจ นี่ครับแพ็กเกจเนี่ยจะมีตัวนี้ที่แบบได้ใบกาชา40ใบใช่ไหม 99.99 ซึ่งซื้อไป3ครั้งก็10,000ผมแบบไอ้เหี้ยไม่แพงนะครับอย่างที่บอกคือเงินคนเราไม่เท่ากันนะครับเขาเหมาไป3แพ็คเลยนะครับก็คือได้การันตีตัวของโทจิมา3ตัวจากตัวนี้เพื่อทำ11ดาวเลยนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยจะมีเปลี่ยน2ตัวก็คือเมเมะนะครับแล้วก็โทจิซึ่งแนะนำว่าเอาไปโทจิดีกว่านะครับ ประมาณนี้เมเมะเนี่ยน่าจะอยู่ rank S มั้งถ้าจำไม่ผิด หรือไม่ก็ rank SS นี่แหละนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคุ้มกว่านะครับ ตึงอ่ะบอกเลยว่าโคตรตึงนะครับแล้วก็แพ็กเกจอื่นๆนี่คือเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่าเติมไปเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นตัวละครที่แบบน่าเลือกก็มี2ตัวก็คือนางฟ้าแล้วก็ยูตะนะครับ เดี๋ยวไปหาพวกอันนี้กองทุนใช่ไหมน่าจะซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูปัจจุบันวันที่3นี่สังเกตครับคือรับทุกอันมาแล้วอ่ะเอาง่ายๆคือเติมเงิน100,000อ่ะ ไอตัวแสนเพชรเนี่ยคือรับมาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเกินทะลุนะครับ 50,000 แน่นอนผมไม่รู้เท่าไหร่แต่ผมทำหน้าปกไว้ 50,000 แล้วกันเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี่คือของคือตึงมากอ่ะเดี๋ยวผมให้ลองดูต่อสู้กับอันดับ2นะครับก็คือพลังประมาณ 500,000 น่ะคือหวดเละแน่นอนนะครับมาดู ชับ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 ตายตีต่อ1ตัวใช่ไหมถ้าติด combo คือจะฟันอีก2ตัวแต่คือมันตายใช่ไหมพอมันตายปุ๊บคือฟันเป้าหมายเดียว ถ้าติด combo คือฟัน2ตัวไง เห็นไหมสุคุนะ ตีอีกรอบนึงเห็นไหมสุคุนะอย่างที่บอกคือ skill ของเขาโจมตีหมู่เนาะแล้วก็ถ้าเป็นมันเป็นโจมตีกายภาพด้วยมันเป็นตัวนักรบใช่ไหมแล้วก็ skill อ่ะคือ rune แล้วก็ไอตัวพวกไอไสยเวทเนี่ยโจมตีมีโอกาส combo ใช่ไหมโจมตีเมื่อฆ่าตายก็โจมตีอีกรอบหนึ่งถูกปะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ตัวของสุคุนะโจมตี3รอบอะตึงๆนะครับคือเจอกับ คือเหลือแค่ตอนเนี้ย PVP ข้ามเซิร์ฟนะครับ นี่สับตายฟึบสับอีกตัวหนึ่งชึบนะถ้าติด combo นี่คือเละนะถ้าติด combo นี่คือเละเลยตาย2ตัวเริ่มต้นมานี่สุคุนะตีปังปังปัง ตีอีกรอบไหมตีอีกรอบเป้าหมายเดียวไปอีกหนึ่งรอบ skill ulti สุคุนะนี่คือโจมตีฆ่าตายตีต่อนะแล้วก็ถ้าฆ่าตายอีกก็ซัดต่ออีก แต่โทจิคือมันแรงจัดไงเป็นไง โอ้สับเละอ่ะปับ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 คือขนาดไม่ได้ทำ speed มันยังเปิดก่อนเพื่อนอ่ะ เรียบร้อยครับคือ damage นี่คือทะลุหลอดนะครับเนี่ย บอกเลยตึงๆ2ตัว แล้วก็เหลือแค่แบบพวก PVP ข้ามเซิร์ฟนะครับตอนนี้นะยังไม่ปลดล็อกแต่ถ้าแบบถ้าจำไม่ผิดน่าจะพรุ่งนี้มั้งเดี๋ยวถ้าสมมติต่อสู้หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องมาลองดู ID คุณเดโบจะแบบข้ามเซิร์ฟโหดขนาดไหนนะครับ อันนี้ศูนย์วิจัย มันยังเหลือระบบอีกหลายระบบอยู่นะอันนี้ อ๋อสามารถเกิดใหม่ตัวละครได้ว่ะคุณเดโบหาตัวเกิดใหม่อยู่น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็อันนี้ยังไม่ปลดล็อกเลเวล55 80ใช่ไหม110นะครับ เมืองอาร์ตอันนี้เป็นสุ่มของ
まずは全力で隙を作る。
อันนี้เป็น PVP ใช่ไหม นี่ครับนี่แข่งขันอันนี้ตัวของศึก
まずは全力で隙を作る。
บันไดก็ไต่อันดับในเซิร์ฟเวอร์เนาะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นแข่งขันข้ามเซิร์ฟเวอร์ซึ่งยังไม่มีอันแบบคือยังไม่ได้เปิดอ่ะอีกประมาณแค่1ชั่วโมงก็คือพรุ่งนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเฮ้ยอันดับ PVP ข้ามเซิร์ฟเนี่ยจะตึงขนาดไหน ID คุณเนโบนะครับปัจจุบันก็หลักๆคือจะประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เรียกได้ว่าวันเนี้ย ไปประมาณเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูว่าไอตัวยูตะแม่งจะ10ดาวหรือเปล่าถ้ายูตะ10ดาวนู่นนี่นั่นต่อเลยเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสุดนะครับก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ